ถ้าใครสนใจก็ ทักมาได้ครับผมทักมาได้นะฮะ อออั๋นนะครับ
ละเอียดก่อนเลยนะครับ
นี่ครับนี่ครับ
ตรงหน้าเจ้าหน้าที่เลยนะฮะ
วันที่ 8ยังรับของกันอยู่นะฮะ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้นะฮะผมก็ได้มาวัดตะโกอีกแล้วครับวันนี้เป็นวันที่8นะครับวันที่8ยังรับวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยอยู่นะครับรุ่นชนะจน65มีแต่รวยนะฮะก็เดี๋ยวเราไปชมนะครับเหรียญราคานะฮะรอบๆงานกันครับว่าราคาจะอัพขนาดไหนโอเคครับไปครับผม
เลยนะครับ
นี่ครับนี่ครับ
ตรงหน้าเจ้าหน้าที่เลยนะฮะ
วันที่ 8ยังรับของกันอยู่นะฮะวันที่ 9ก็รับกันอยู่นะครับ
อย่าเอาไปนั่งตรวจข้างนอกอะไรต่างๆแล้วเกิดมันสูญหายหรือเป็นไรหรือว่าหลุดต้องไปโทษแล้วท่านไปแจ้งเราไม่รับผิดชอบนะครับขอความกรุณาตรวจสอบหรือตรวจเช็คดู
นี่ฮะ ถ่ายคลิปในวันที่ 8 นะครับ ดูครับอันนี้ก็ จะเที่ยงแล้วนะฮะ
ต่อหน้าเจ้าหน้าที่เราเลยนะครับ
ดูครับ มีพระอาจารย์แก้วนะครับ
ก็มีบรรดาศิษยานุศิษย์ที่มารับด้วยตนเอง
พระอาจารย์แก้ว ได้เมตตาเจิมนะครับจานให้นะฮะ
เยอะ นะเยอะกว่าทุกวัน
เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ
วันนี้มารับด้วยตัวเองเยอะกว่าทุกวัน นะครับเพราะทุกวันแล้วจะเป็นผู้ที่รับโอนสิทธิ์มาเยอะ นะครับ คือในการที่เปิดให้รับวัตถุมงคลนะเรากำหนดไว้เลยว่าเราจะเปิดให้บริการ 1 วัน
ก็พระอาจารย์แก้วนะครับได้เมตตา
ประมาณ
จานนะฮะจานเหรียญนะครับ
1,500 ออเดอร์
แล้วก็
แต่
เจิม
เราก็เข้าใจว่าบางท่าน
จานโปสเตอร์นะครับ ให้ศิษยานุศิษย์
รอที่ 5 6 7
ในวันนี้นะฮะที่มารับ
ไม่ว่า
วัตถุมงคลหลวงพ่อรวย
พอดีมี รับวันที่8ก็เลยรวบยอดทีเดียว
โซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติด ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพอ
ได้มี ท่านได้เมตตาเจิมนะครับเจิมแป้ง
ถ้ามันไม่
ไม่ได้ครับผมซื้อมาเก้าเอ้าแถมนี่จริงๆซื้อมา 95แล้ว
<laughs> โอเคครับพี่โอ้
นี่เลข 88เลข88
เฮ้ยพี่อย่ามากล้านะ พันเดียวไปเลย
นี่เท่าไหร่ครับเนี่ย
20,000ฮะเลข 88 เลข88
20,000 อ๋อ เลข88ใช่ไหมครับ
14 นิ้ว
14 นิ้ว
ครับผม
อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้อยู่3,900ครับนางกวัก
นางกวัก 3,900นางกวัก
เลข43กับเลข266
อ๋อเลขสวย
เลขสวยครับเลขสวย 3,900
อ๋อเลขสวยครับ โอ้โห
ดูได้เลย
โอเค
นี่ครับเลขอยู่4,900กับ3,900
4,000อ๋อ
4 บาทชุดกรรมการนะฮะ
ครับผม อันนี้
2,500 2,500อันนี้คือเลข
อ๋ออันนี้เลข
ใช่ครับ
ยาแดงเท่าไหร่ครับยาแดงพี่
ไอ้น้องยาแดงเท่าไหร่2,400หรือ2,500เลข1 บาทอ่ะ
2,500พี่
2,500
อ๋อ 2,500
ขนาด 1 บาทนะราคาวันนี้ยังถือว่าเป็นราคาส่งนะถ้าเป็นเลยวันนี้ไปนะมี 3,000 ถึง 3,500 ต่อหน้าร้านนะครับผม
ขนาด1 บาท
ใช่
น้ำเงินน้ำเงินนะครับ
เท่ากันครับเท่ากัน
อ๋อ โอ้โหขนาด1 บาท
อันนี้คือราคาส่งในวันพระออกนะจะบอกไว้ว่าถ้าเลยจากวันนี้ไปก็แน่3,500มีแน่นอนใช่ครับ
ใช่ครับนี่ฮะคนเริ่มเข้ามาเยอะแล้วครับ นี่ ครับ ดูครับแผงพระเยอะนะครับ เยอะเลย นี่ล็อกเก็ตเท่าไหร่ครับเนี่ยพี่
ไอ้นี่สีแดง2,500ครับ
อันนี้สีแดง
ครับผม
สีแดง2,500
ครับผม
สีฟ้าเหรอครับ
สีฟ้า2,000ครับ
ฟ้า2,000 อันนี้
อันนี้ 1,800ครับ
สีทองใช่ไหมครับ
อันนี้สีเหลืองครับ
อ๋อสีเหลืองนึกว่าสีทอง
ครับผม สีเหลือง1,800ครับ
2,500
2,000
2,000 1,800
ครับผม
โอ้อ๋อ
ในนี้จะมีเลขด้วยนะครับ
อ๋อ
จะแทงเลขกันด้วย
จาน แล้วครับจานพระอาจารย์แก้วแล้วครับ
อ๋ออาจารย์ อาจารย์แก้ว
อาจารย์ใจแก้วเมตตาจารย์ให้ด้วย
อันนี้เป็นอยู่ในชุดอะไรครับเนี่ย
กรรมการครับ
ชุดกรรมการชุดคู่บุญ
ทุกกองบุญพี่ ครับครับ
ผู้บุญแหละ
อันนี้เปิดเท่าไหร่ครับเนี่ยพี่
35ครับ
35เลข56โอ้ สวยมากล็อกเก็ต ฉากทองอันนี้เขาเรียกฉากทองใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ๋อเลข56
เลข89จานหลังครับ
โอ้ อ๋ออันนี้เป็นลงยาฟ้า
ใช่ครับกรรมการเหมือนกันครับ
อ๋อ ลงยาฟ้า
สีแดง
ลงยาฟ้า
เป็น2,500พี่
ต่อกกครับ
โอ้โห นี่อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อ้าว อ้าว
ฮะอ๋อ ครับ
นางกวัก
หน้าทอง4,500ครับ
4,500
ครับผม
โอ้โห สวยมากเนี่ยเนื้อเงินหน้าทองคำ
เงินหน้าทองคำ
แล้วเขียวนะครับ
เกียว2,500ครับ
เขียว
สร้าง199
โหสร้างน้อยจัง อ๋อมันมาคู่กันนี่
ครับคู่กัน
มาคู่กันที่ตอนจองอ่ะใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ตอนจองมาคู่กันเลยเนี่ย
ใช่ครับ
อืม โอ้ เลย อันนี้
ล็อกเก็ตครับล็อกเก็ต
อ๋อผ
จากทอง
ฉากทอง
มนึกว่า
อันนี้กำไร
น วะไม่มีเหรอครับนวะ
นวะหมดครับ
นาวาหมด
โอ้นวะ
นวะขายดีมาก
ขายดี สร้างน้อยด้วย
สร้างน้อยครับ ในแหวนรวย100 ปีครับ
อ๋อคนละรุ่น
แหวนรวย100 ปี
เท่าไหร่ครับเนี่ย
แหวนรวย100 ปี1,700ครับ
เป็นเนื้อเงินไหมครับ
เนื้อเงินครับ
อ๋อเนื้อเงิน อ๋อ โอ้ยสวยมาก อันนี้
เลข 66ครับ
66
เลข66แหวนทองคำ565 วงครับ
อ๋อเท่าไหร่ครับเนี่ยพี่
อันนี้เปิดไว้3,500ครับ
3,500เนื้อเงินลงยาแดง
ครับเลข66ครับ
อันนี้เปิดไว้35ครับ
โอ้
จานแล้วเลขนั่ง
สวยมากเลย โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ
โอเคครับเรียบร้อยครับมาดูฮะว่าวันนี้เราได้อะไรกันบ้างมาชมครับเรามาชมนะฮะว่าวันนี้ได้อะไรกันบ้าง ดูครับ นี่ฮะ เนื้อทองคำนะครับเนื้อทองคำชนะจน65มีแต่รวยนะฮะ ตอนนี้ก็ราคาอัพแล้วนะฮะ 50,000 กว่าครับ 54,000ครับผมชอบมาครับองค์นี้ นะฮะเนื้อทองคำสวยมากครับ น้ำหนักฮะ 20.26 เลข145นี่ครับ ขอบคุณมากฮะที่พี่เขามาแบ่งครับ ดูครับ อันนี้สวยมากเลย นางกวักครับเนื้อกระไหลทองลงยาแดงน้ำเงินเขียวครับอยู่ในชุดนี้ฮะ นี่ครับผมมีแบ่งนะครับ มี2ชุดนะครับ อัปปาก้านะครับอัปปาก้า ดูฮะ แล้วก็พวกนี้จะเป็น เนื้อกระไหลทองลงยาขาวนะครับอยู่ในชุดกรรมการครับผมนี่ฮะ ได้มาเยอะเลยนะครับพวกเนี้ยอันนี้หมายเลขนะฮะ สวยนะครับสวยฮะนี่ โอ้ครับได้มา น่าจะ7เหรียญนะครับ เนี่ย แล้วก็อันนี้ครับนี่ไฮไลท์เลยฮะ เนื้อเงินลงยาฟ้านะครับ อยู่ในชุดกรรมการนะฮะ ดูครับ ดูครับเดี๋ยวเรามาชมใกล้ๆดีกว่า นี่ครับผม นี่ฮะเลข89นะครับมีรอยจานของพระอาจารย์แก้วด้วย นี่ครับผม โอ้โหอยู่ในชุดกรรมการนะครับ โอเคครับผม ทักมาได้ครับผมทักมาได้นะฮะอออันนะครับ นี่ฮะมีเยอะเลยครับผมโอเคครับ